สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทดลองทำนานะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตหลังจากหว่านปุ๋ยรอบที่สองไปนะครับ หว่านปุ๋ยรอบที่สองไปได้หกวัน แต่ก่อนก่อนหว่านนี่มันจะมันจะเหลืองๆเลยนะครับแต่นี้หว่านมาได้ประมาณได้หกวันแล้วครับเพราะว่าหว่านเมื่อวันอาทิตย์ แล้ววันนี้วันเสาร์นะครับก็คือผ่านมาแล้วหนึ่งหนึ่งสัปดาห์นะครับ หลังจากที่เรา ฉีดฆ่าเชื้อราแล้วก็ ป้องกันเชื้อราไปสองรอบนะครับตอนนั้น ตามคลิปก่อนหน้านี้ ตอนนั้นเราโดนเชื้อราหนักเลยนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านี้นี่จะเห็นเลยว่า เชื้อรานี้แบบเป็นหลุมแบบน่ากลัวมาก แล้วเราก็เลยฉีดเชื้อราไปสองครั้งนะครับห่างกันเจ็ดวันระหว่างครั้งแรกกับครั้งที่สอง ห่างกันเจ็ดวันโดยใช้ยาไปให้ร้านเขาจัดมานะครับว่าเป็นยา ฆ่าเชื้อแล้วก็ เป็นยาป้องกันด้วย แล้วก็ผสมแล้วก็บวกเพิ่มพวกยาฆ่าแมลงอะไรไปด้วยนะครับ โดยที่ไม่ได้ใส่จับใบตามที่เพื่อนๆแนะนำมานะครับห้ามใส่จับใบ ห้ามใส่ปุ๋ยเกล็ดเลยนะครับรอบแรกเราไม่รู้ตอนนั้นที่ฉีดไปเราใส่ปุ๋ยเกล็ดไปด้วย แต่พอมารอบสองปุ๊บมีเพื่อนแนะนำมาเราก็เลย รอบสองเนี่ยก็เลยใส่เชื้อราแล้วก็ป้องกันเชื้อรา แล้วก็ ปุ๋ยเกล็ดเราไม่ใส่ จับใบห้ามใส่ นี้ก็ หลังจากฉีดไปสองรอบตอนนั้น คิดว่าน่าจะหายนะครับเพราะว่ายอดยอดใหม่ยอดใหม่เริ่มออกมาแล้ว แล้วเราก็เลย แต่ตอนนั้นมันยังเรายังไม่รู้ว่าหายดีหรือเปล่าแล้วเราก็ได้รอบหว่านปุ๋ยพอดีเราก็ใช้หว่านปุ๋ยสูตรสิบห้าไปนะครับหว่านไปเจ็ดลูกครับสิบห้าไร่ หว่านไปเจ็ดลูก แล้วก็ผ่านมาห้าวันแล้วหลังจากหว่านปุ๋ยมา นี่ก็เลยพาเพื่อนๆมามาดูครับนี่หลังว่าหลังจากที่เรา ฆ่าเชื้อราไปสองรอบนะครับว่าว่าหายนะครับผมว่าน่าจะหายนะครับเพราะว่าตอนนี้แตกยอดใหม่มาแล้ว แล้วทีนี้พอแตกยอดใหม่ปุ๊บ แล้วเราหว่านปุ๋ยมาได้ห้าวันแล้วเนาะทีนี้เดี๋ยวผมว่า รู้สึกจะมีเริ่มมีหนอนห่อใบเดี๋ยวจะนัดโดรนมาฉีดนะครับ เพราะว่าข้าวจะเริ่มงาม แต่ช่วงที่เป็นเชื้อรานี่เราปล่อยน้ำแห้งแบบแห้งมากเลยครับ แล้วก็ก่อนหว่านปุ๋ยเราก็ใส่น้ำใส่น้ำได้ ได้หนึ่งวันแล้วเราก็หว่านปุ๋ยเลย แล้วก็ผ่านมาหกวัน ผ่านมาหกวัน ปุ๋ยก็น่าจะไปกระตุ้นนะครับที่เป็นเชื้อราก็ออกใบใหม่แล้วครับนี่ นี่เพื่อนๆดูจะมีจะมีใบใหม่แตกออกมาแล้ว ใบใหม่แตกออกมา ก็เยอะอยู่นะครับ นี่ใบใหม่ ใบใหม่เริ่มออกมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆลองดูนะตอนนี้เราถ่ายทำตอน ตอนหกโมงนะครับ ตอนหกโมงเย็น ของวันที่สามกุมภา ข้าวอายุได้ ข้าวกขแปดห้านะครับอายุได้ ห้าสิบหกวันนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราหว่านปุ๋ยยูเรียสูตรสิบห้าไปตอนข้าวอายุได้ห้าสิบวัน หลังจากหว่านปุ๋ยไปได้ นี่ ก็จะมี แตกยอดใหม่เยอะเลยครับนี่แตกยอดใหม่เยอะเลย น่าจะรอดละเชื้อราแต่ที่ไม่รอดก็ตายไปครับก่อนหน้านี้ ทีนี้มี เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยแมลง มีแมลงนะ เดี๋ยวนี้จะบิน เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะมาฉีดยากันแมลงกันสักหน่อยนะครับ แล้วผมอาจจะต้องใส่ยาไม่แน่ใจเดี๋ยวไปปรึกษากับร้านอีกทีว่า จะต้อง ใส่ยาฆ่าเชื้อราอีกไหม แต่ยาป้องกันเชื้อรานี้ต้องใส่แน่นอนละ นี่ก็กขแปดห้านะครับอายุได้ ห้าสิบหกวัน ตรงนี้ก็ก่อนหน้านี้นี่จะยุบเยอะเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ทีนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆดูก็จะมีแตกยอดใหม่ละ แตกยอดใหม่ สามบิ้งนี้ สามบิ้งนี้ไม่ได้ทำหอมมะลินะครับก่อนหน้านี้ สามบิ้งเนี้ย ทิวนี้เลยครับ สามบิ้งนี้ ค่อนข้างงามกว่าเขา แล้วก็โดนไปเลยเชื้อรา แต่บิ้งนู้นมีไอ้นั้นเยอะครับ มี ข้าวดิดข้าวเด้งผมมาตัดไปรอบแล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาคุมเหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะต้องตัดหรือว่าจะยังไงดีแต่แต่ คุยกับทีมละ ละข้าวดีดไปแล้วว่าเดี๋ยวจะให้เขามาละนะครับ พาเพื่อนๆมาดูตรงนี้ ข้าวดีดนี่งามก็งามจริงเลยนะ ตรงนี้จะมองไม่เห็นเลย แต่เดี๋ยวผม จะปราบข้าวดีดอีกทีนึงจะมาละกันอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู หวังไร่ละเกียน จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แปลงนี้เคยทำได้สูงสุดสิบสี่ สิบสี่เกียน ก็คือขาดอีกประมาณยี่สิบถังนะครับได้สิบห้า ได้เต็ม เพราะว่าสิบห้าไร่ ตอนนั้นขาดอยู่ประมาณยี่สิบถังอะมัน สิบสี่เกียนแปดสิบอะเกือบแปดสิบอะ ตอนนั้นเป็นหอมพวงครับ อันนี้เป็นกขแปดห้ามาโดนเชื้อราซะ จะถึงไร่ละเกียนหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ คอยมาลุ้นด้วยกันนะครับ นี่มาอัปเดตให้เพื่อนๆดู ว่าจะรอดเชื้อราไหม แต่มาดูแล้วน่าจะรอดแล้วครับ แต่ข้าวก็โดนไปเยอะ ผ่านศึกเชื้อราที่โดนหนักๆก็ตายไปนะครับ อันไหนที่ยังไม่ตายก็ช่วยเหลือทันก็แตกยอดใหม่ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหว่านปุ๋ยรอบที่สองไปแล้วก็ขอแปดห้า เดี๋ยวต่อไป มาดูการปราบข้าวดิดข้าวเด้ง สองวิ่งล่างกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ปือนี่เราปราบไปก็ตอนนี้น่าจะได้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าไม่เห็นมีโผล่เลยนะครับ ปือไม่มีโผล่เลย ถ้าเพื่อนๆเห็นวิธีการปราบปือของเขาของเรานะครับไปย้อนดูคลิป ก่อนหน้านี้ได้เลยเข้ามาในช่องของเราแล้วก็ ดูย้อนไปนะครับ เข้าไปดูที่วิดีโอของเราเราจะมีบอกไว้ว่าการปราบปือ ตอนนี้ปือไม่มีขึ้นมาเลยนะครับ แต่มีทริคนิดนึงนะรอบนี้เราปล่อยน้ำแห้งเนื่องจากเป็นเชื้อราเนาะ ปือมันก็เลยแบบไม่มีน้ำปือมันชอบน้ำไงครับอันนี้มันแห้งปุ๊บปือมันก็เลยไม่ค่อยโต เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆปราบไปเรื่อยแต่ปือนี่คือหายหายไปเยอะเลยครับหายไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ เดี๋ยวก็เราก็มาเหลือวิธีการปราบข้าวดิดข้าวเด้งกันต่อ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับมืดละ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับนี่เพื่อนๆดู ข้าวของเพื่อนบ้าน สวยงามนะครับกำลังจะเกี่ยวแล้วข้าวของเพื่อนบ้านก็เป็นเชื้อรานะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็ปราบเชื้อราหรือว่าสี่วันฉีดที ของเราเจ็ดวัน เพราะว่าร้านขายยาบอกว่าสี่วันนี้ยายังไม่หมดฤทธิ์เลย ให้ให้ถึงสักเจ็ดวันดีกว่าเราจะได้ยืดระยะเวลาการป้องกันของเราไปได้อีกเนาะ ครับวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาอัปเดต กันให้ชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ